สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย นะกลับมาพบกันอีกครั้งเนี่ยทีนี้จะมาตัดสินกันง่ายๆว่าอีกอันหนึ่งเนี่ย เบี้ยริมกระดานเนี่ย หรือเบี้ยหน้าเรือ เรา สามารถ ทำให้จนด้วยเบี้ยคว่ำ ซึ่งในตรงนี้ถ้าใครวางตำแหน่งเนี่ยวางยากวางไม่ถูก มันก็จะเพี้ยนไปมันก็จะไม่จน ทีนี้การลักษณะจะทำเขาจนได้เนี่ยเราต้องสามารถวางตำแหน่ง หรือรูปจนให้มันกระจ่างก่อนแล้วเราถึงไล่ได้ ถ้าไม่งั้นท่านไม่มีสิทธิ์ไล่เลย ท่านก็เดินไปตายคิดตายคิดตายตายปวดหัวปวดสมองหมดต้องมีวางตำแหน่งวางอะไรให้เป๊ะนะเดี๋ยวจะให้ท่าน เรียนรู้เลย ว่า ปีนี้ท่านได้อะไรจากผมบ้าง นะได้ อาจจะเป็นหมากสนุกเฮฮาผมไม่อยากให้ใครเครียด แล้วก็เป็นหมากจนได้เบี้ยคว่ำก็สามารถไปสอนเด็กได้สอนลูกสอนหลานหรือว่าอะไรได้ก็ถือว่าถ้าท่านทำได้จนทั้ง8ตัวถือว่าท่านโอเคแล้ว ท่านเข้าสำนักเซียนได้แล้วนะเดี๋ยวเรามาลองชมกันครับสวัสดีครับ อันนี้ขนาดนี้ก็เหมือนเดิมอีกที่ผมไล่ดู นี่จะไล่ดูนะมานี่ เห็นไหมค่อยๆต้อนไปเรื่อย เพราะเบี้ยเราอยู่ตรงนู้นเราต้องบังคับให้ขุนเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงนู้นให้ได้ เห็นไหมจะไปแบบสูตรเดิมอ่ะผมไล่จะไม่อยากให้ จะให้แฟนๆจำงงไงให้จำได้เลยอ่ะ จะง่ายมากไล่ตามสูตรผมเนี่ย ให้ใครหนีเก่งไงก็ไปไม่รอด นะทีนี้ขุนเนี่ยต้องไปนู่นเลยทีนี้ท่านก็ต้องวางเรือให้มันถูกตำแหน่ง ทำแบบเดิมหมดใครจะว่าเราหมากอ่อนหมากแก่มันไม่เกี่ยวอ่ะเกี่ยวที่ประสบการณ์ขอให้เราไล่จน เห็นไหมผมจะใช้แค่ขุนกับเรือเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรท่านจะได้จำง่ายขึ้นเยอะเลยไม่ต้องไปเสียเวลา ไปเดินมาตรงนู้นตรงนี้ไม่จำเป็นนะอย่างเงี้ย ทางที่ผมว่าเนี่ย ถ้าไปหัดวันเดียวก็เป็นแล้ว แต่ตอนที่เราไม่ได้เรียนรู้เนี่ยมันยาก นะ เขาขึ้นมานี่แล้วก็ดักเพื่อไม่ให้ขุนลงไปข้างล่าง <coughs> ที่ผมบอกเบี้ยริมยากคือว่าถ้าเราวางรูปได้แล้ว มันจับยากมันก็จับเป็นง่าย ถ้าบางคนวางรูปวางไม่ถูกให้ท่านไล่ไงมันก็ไม่มีทางจนเราปวดหัวเปล่า ขั้นไว้ก่อนใช่ไหมมาทางนี้ <coughs> เนี่ยจากตอนเนี้ยก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ จากจังหวะนี้ เพราะว่าคุณก็มีตาเลือกอยู่ เราลุกก็ไม่ได้นะจนเลย มันไม่ได้อยู่แล้ว <coughs> ถ้าเราทำอะไรไม่ได้ <coughs> เราต้องเอาเรือไปนี่ก่อน <coughs> บังคับให้ขุนมาตาเดียว อันนี้ยากมากผมบอกจริงมันไม่ใช่เรื่องง่าย <coughs> ใช่ไหม มันต้องได้ให้จังหวะมันคล้องไปดีมันไม่ใช่อะไรง่ายง่ายลูกนี้ ใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม อันนี้สวยนะฮะจนด้วยสวยงามมาก บางทีผมไม่ได้ไล่นาน ยังลืมได้เลย รูปนี้สวยมากมันไม่ใช่ว่ามันจังหวะตัวเราเหลือน้อยพอดีแล้วสามารถทำได้ก็ที่ผมบอกไง ม้าผูกเรือ เรือผูกเบี้ย สุดยอดวิชาเลยอันนี้จนได้สวยงามมาก นะท่านจำให้ดีนะฮะอันนี้สำคัญมากนะครับ โอเคครับขอบคุณครับหวังว่าไปใช้คงได้ผลนะครับ ผมไม่ลืมหรอกฮะผมไล่ดูหลายครั้งเนี่ยครับสวัสดีครับ